สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ของห้างหุ้นส่วนจำกัดตู้ฟักไข่ตราช่างหนุ่มนะคะรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นเบสิกค่ะมีขนาด 196 ฟองค่ะราคาตอนนี้นะคะก็จะอยู่ที่ 7,999 บาทค่ะจากราคาเต็มนะคะจะอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะฟรีจัดส่งค่ะรุ่นนี้นะคะใช้งานง่ายมากค่ะ ค่ะจะมีสวิตช์สีแดงนะคะเป็นสวิตช์เปิดปิดการใช้งานค่ะสวิตช์สีดำบังคับแผงไข่นะคะ สวิตช์สีเขียวไฟให้แสงสว่างค่ะส่วนถังนี้นะคะจะเป็นถังพ่นหมอกค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็มาแนะนำสินค้าเพียงเท่านี้นะคะถ้าลูกค้าคนใดสนใจนะคะสามารถสอบถามได้ที่เพจตู้ฟักไข่ตราช่างหนุ่มพิษณุโลกนะคะหรือเบอร์โทรติดต่อนะคะ 0947242644 ค่ะสวัสดีค่ะ